อะไร อะไรอ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ หลุดก็เก็บให้กูด้วย ไป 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 ไม่มีใครไหวไง เนี่ย ไม่มีใครไหวกับกูโอ้ยงงไหวเหี้ยที่ซ้อนสองแดงน้อยนะเนี่ยแล้วก็รถแข่งผมก็ไม่ค่อยได้โฟกัสเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับการแข่งขันจะแพ้จะชนะมึงก็ดีใจกันแค่สนามนั้นนะผ่านมาอาทิตย์หนึ่งมันก็เป็นเรื่องอื่นมันก็แข่งกันใหม่อีกแล้วนะสนามมันเยอะทุกวันนี้มันไม่ได้จัดแข่งแบบไอหาปีหนึ่งจัดแข่ง2สนามกลางปีกับสิ้นปีจบอย่างนี้มันมีที่ไหนอะมันไม่มีไอ้เหี้ยแข่งทั้งปี
ที่ไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่ลองมาหมดแล้วจะคนเก่งหรือคนใบคนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาม่าตอนที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการที่รู้
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่น้องชาวไทยเชื้อสายไดยุโรปฮอดแล้วเด้อขอนแก่นนะครับสวัสดีครับทุกคนก็วันนี้อยู่ผมอีกแล้วนะฮะเหมือนเดิมนะครับวันนี้พาแม่บ้านไปออกทริปครับพอดีทีมงานแม่บ้านเขาอยากแบบไปลอง feel ขี่รถเล่นอยากรู้ไงว่ามันลำบากขนาดไหนแบบขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะคือมันไม่ได้ลำบากหรอกแต่ว่ามันก็ ต้องบอกว่ายังไงอ่ะมันได้อีก feel นึงไงแบบขี่ชมบรรยากาศชมธรรมชาติก็เลยตัดสินใจว่าปกติผมขี่เขียวอีขี่อะไรไงวันนี้พาขี่แดงน้อยนี่เป็นไงแดงน้อยน้ำมันโชคน้ำมันเฮียเลย ฮะ ใช่ถังน้ำมันไปขึ้นกระบะแม่งโคตรจ้าบวกเลยเนี่ยเดี๋ยวพาดูนะครับวันนี้ก็ผมก็ซ้อนกับแม่เกดนะฮะซ้อนกันไปน้ำมันบุ <laughs> โอ้ยทรงนี้นะใครไม่ต้องถามนะไม่ต้องอยากได้ทรงนะนี่ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับผมก็ไอ้พวกเกียร์นี่มันล็อกไว้ไม่ดีนะครับก็จะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่นะครับไม่รู้ไฟจะ spark ไหมตอนไหนแล้วก็งงอยู่เหมือนกันนะครับทำไมไม่ทำให้กูดีๆนะครับอันนี้น้ำมันที่มันไหลออกจากสายระบายผมทำมาสั้นเกินแล้วมึงเห็นไหมเนี่ยสายระบายมันเลยไหลนะครับก็เดี๋ยวไปแก้ใหม่แล้วก็เดี๋ยวล้างด้วยน้ำยา SJ สะอาดหมดจด อันนี้ลีดเดี๋ยวค่อยรีวิวทีหลังพามาดูแล้วก็มีพวกไอโอ๊ตแต่ว่าไอ้ฮาร์ดเอารถเสียมาไม่รอดแล้ว ขี่อยู่ดีๆรถแรงไหมแล้วเกียร์หายน่าจะกระปุกเกียร์มีปัญหาเดี๋ยวน่าจะต้องเปลี่ยนกระปุกเกียร์ ไอ้ธงแม่งวันอาทิตย์ไม่หยุดงานไอ้เหี้ยนี่มันดีดหรือมันอะไรนะครับก็นี่พามาดูแดงน้อยเป็นไง feel การขับขี่เห็นมาแล้วใช่ไหมรอบแรกชุดสีปิวนะ รอบนี้ก็เอ้ยไอ้เหี้ยนี่หลุดโอ้โหแม่ง เฮ้ยไม่ทำดีๆให้กูพวกเหี้ยนี่แม่งสัตว์เอ้ยเด็ดหลุดแล้วนะตานิ้วนะ เนี่ยฮะ ตาง่ายเปล่า เอาใหม่ นี่ไงมา5เกียร์นะคันนี้ใส่เกียร์หน้าก่อนใส่หลังหมดไอ้ฮาร์ดไม่ได้ขี่นะครับตอนแรกก็ซ้อนในโมมาเพราะว่าไม่มีพักเท้าเพราะว่าคันนั้นนะครับแล้วเกียร์มันเด้งนะครับเกียร์มันหลุดแรงครับรถคันนั้นอ่ะ70/7รถเสียชัยภูมิครับแรงเอามาขี่ test ทดสอบไงครับแต่ว่าเกียร์มันหลุดก็เลยยกกลับไปน่าจะเป็นไอ้ตรงเขาเรียกว่าดาวกระปุกเกียร์น่าจะหลุดนะครับผมคิดว่านะมันน่าจะเกิดปัญหาประมาณนั้นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนี่อันนี้ก็เป็นไอ้เหี้ยเจมส์ตะกล้องนะครับก็มาขี่ด้วยนะครับอยากขี่เอาลีดมาขี่ก็ลีดใครอยากเห็นก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทีหลังนะครับว่ามันสุดยอดขนาดไหนนะฮะลีดนี่ทำมาจาก arm คาร์บอนนะเขาจัดให้นะคาร์บอนเต็มลำเปลี่ยนสีนะครับแล้วก็เครื่องได้ทำการ modify เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วเป็น60ร่างเดิมนะครับแรงม้าที่ได้มานะครับเดี๋ยวค่อยโม้แล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยโม้อันนี้ก็เดี๋ยวพาดูเกียร์หนึ่งอันนี้เกียร์หนึ่งนะเกียร์หนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โหเกียร์เยอะจิ๋หายไอ้เหี้ยสี่สามสอง เออ ไอ้ยศ ไอ้ยศโดนกู ไอ้ยศโดนกู ไอ้ยศ โอ้รถมัน59ชัก5นะไอ้สัตว์มาลังแก57กูได้ไงไอ้เหี้ยกูซ้อนสองด้วยกับเมียกูอะสัตว์เป็นไงขับสองแทบจมไม่อ่ะผมบอกเลยของแท้คันเนี้ยนะครับก็นานๆทีนะครับก็ผมจะบอกว่าครั้งแรกเลยที่ผมเอาแดงน้อยมาขี่ทริปไกลๆผมไม่เคยขี่ไกลๆเลยนะแดงน้อยอันนี้คือครั้งแรกปกติแล้วอ่ะ หลายๆคนอยากรู้ทำไมคันนี้ถึงสำคัญกับพี่นะครับเพราะว่าพี่เกิดมาใช่ไหมแล้วเราก็จะมีรถคันแรกในชีวิตก็คือจะเป็นคันนี้แหละนะครับพี่ขโมยเฮ้ย พี่ขโมยแม่พี่มา เอามาแต่ง สมัยเด็กๆพวกมึงก็ขโมยเงินแม่แรกกูรู้ใช่ไหมแบบว่าเอารถแม่ออกมาปั๊บก็แบบ เก็บตังค์เองหรือไม่ก็แบบว่าขโมยเลยอะตังค์อะแต่กูมันเป็นพวกสันดานไงขโมยเงินแม่ <laughs> จำได้เลยครั้งแรกนี่ไปแต่งเนี่ยใส่ล้อสีม่วงนะแล้วก็ดุมกระจกนะสมัยนั้นเขาเรียกงั้นดุมชุบอะเรียกให้ดูเท่แล้วนะล้อม่วงซี่ชุบดุมกระจกนี่เป็นไงโหลดเตี้ยแป๊กแน่โหลดหน้า2 นิ้วครึ่งจำบ้างขี่ไม่ได้เลยกระแทกตักตักตักแต่เท่ เตี้ยแป๊ดเวฟร้อยนี่เป็นไงท่อเดิมดูไม่ทรงไม่เก๋นะเอานั้นมาใส่นะแหวนนี่เป็นไงเอาแหวนมาใส่ไปท่อดังวิววิววิว <laughs> นี่ไม่พอนี่เปิดกองด้วยดังโบกโบกโบกเท่จัดแต่รถไม่แรงนะสมัยนั้นก็ไม่แรงแหละแต่ได้เท่ไงแบบแอคสาวอะไรเงี้ยอุ้ยเจ็ดเค125เดี๋ยวต้องเจอกัน110หน่อยเอ้ย100 เดียว100 เดียว นะ แล้วก็แต่งปั๊บแล้วก็ไปเรียนม.1 แหละพอมาเรียนม.1 ปั๊บม.2 เราเกเรแม่ก็ให้ย้ายไปเรียนที่กรุงเทพแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพก็ไม่ได้ขี่คันนี้ แล้วกลับมาอยู่ที่ขอนแก่นก็แต่ก่อนเก็บเงินกู้ที่เคยบอกฮะก็ขี่คันนี้เก็บบ้างอะไรอย่างเงี้ยในเมืองอะไรเงี้ยถ้ามันไม่แบบว่าจนดังน่ารำคาญแบบชาวบ้านจนเกินไปอะไรเงี้ยเพราะรถเป็นรถเดิมไงกูก็ขี่คันนี้แหละ ต้องบอกเลยว่าโอ้โหโคตรโก้อะไร อะไรอ่ะ ไม่รู้ หลุดก็เก็บไปกูด้วย นั่นแหละก็ขี่มาแล้วก็จอดไว้ปั๊บเมียก็กลับมาขี่อีกนะขี่ไป พอได้แฟนก็แฟนเอาไปทำงานแต่ก่อนเธอไปทำงานอะไรนะคันนี้ พาไปทำงานอเมซอนทำงานซิตเลอร์ฮะ ขี่คันนี้ไปก็เป็นรถเดิมๆสภาพเนี้ยไอเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้เหี้ยคันแรกของเราเราก็ไม่อยากขายไม่อยากแบบทิ้งมันเราก็ดูแลเราก็เลยตาม story ก็ปั้นเครื่องขึ้นมาเป็นเครื่อง125แล้วก็ไปห้อยที่ไอ้สกายถึงสำอาง ก็เลยมันควรเป็นรถที่ลูกไม่ใหญ่เพราะแฟนขับได้ด้วยก็เลยทำเป็น574วาล์วนะครับ574วาล์ว5เกียร์นะคันนี้เป็น5เกียร์ทาเกกาวะอัตราทดเดิมเลยนะครับใส่ได้เลยตรงรุ่นป๊อกเลยนะฮะ ก็ผมใช้สเตอร์อยู่13 28นะครับตอนนี้ใช้อยู่13 28 29ไม่เกินนี้ นะขี่คนเดียวนะขี่2คนก็ควรขึ้นไป30ถ้าน้ำหนักเยอะก็31แล้วแต่เราไล่รถให้มันเข้ากับ ทรงเราเองนะอย่าไปไล่ให้มันแบบ กินแรงอะไรเงี้ยนะทุกครั้งที่ออกไฟแดงแล้วถนนโล่งก็ต้องเจอหน่อยอะ ไปเลย จมมาแล้ว ไป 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 ไม่มีใครไหวไง เนี่ย ไม่มีใครไหวกับกูโอ้ยงงไหวเหี้ยที่ซ้อนสองแดงน้อยนะเนี่ย ไม่ไหวเลยเขาไม่บิดไปสัตว์ <laughs> ครับก็ <coughs> อันนี้ก็เป็น feel ขี่ กับแฟนนะครับผมหลายๆคนถามว่าเอ้ยพี่สจรถพี่สจเวลาแบบรถที่พี่ใช้รอบเท่าไหร่ก็ได้ให้แนะนำไม่ควรเกิน 1,500 1,000 นะ สำหรับรถที่ทำนะแต่ว่าพี่ใช้รอบ 12,000 12,500 13,000 ทุกคันจะลูกใหญ่นะผมใช้รอบอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมค่อนข้างให้ความสำคัญในเครื่องยนต์นะครับสิ่งที่ผมใส่ลงไปสิ่งที่ผมเซ็ตบางสิ่งบางอย่างอาจคือเราไม่ได้ทำด้วยเครื่องกลึงเครื่อง milling นะเราใช้เครื่อง CNC มันค่อนข้างได้ความแม่นยำกว่าดีกว่าเป๊ะกว่าก็หลายๆอย่างวัสดุ material ที่ใช้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เหมือนรถทั่วไปที่ขี่กันเพราะว่าหลายๆคนบอกทำไมพี่ไม่บอกไปเลยว่าพี่ใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ยคือที่ผมพูดไม่ได้เนี่ยเพราะว่ารถผมเนี่ยอะไรมันแพงเดี๋ยวถ้าผมพูดให้ฟังก็จะไม่เชื่อผม นะอย่างมันมีหมดอะสปริงวาล์วรีเทนเนอร์อะไรเงี้ยที่เราใช้ของดีๆใบวาล์วนะเห็นไหมแต่ยังไม่พอนี่รวมไปถึงบ่ารวมไปถึงลูกสูบ ลูกสูบเนี่ยมันมีหมดเลยนะตั้งแต่ลูกปกติลูก forged หรือเป็นลูก billet อะไรเงี้ย มันมีหลายแบบที่เราจะเลือกใช้พอผมบอกราคาไปก็ร้องว่าเอ้ย มึงเวอร์ไปเปล่าอีก นะฮะแต่ผมก็ใช้งานแบบนี้ได้นะครับรวมไปถึงก้านอะไรเงี้ยนะครับก็ได้เป็นรถชักเดิมพวก57พวกอะไรก็แนะนำให้ใช้ก้าน forged จบสุด นะครับผมว่าเป็นห่วงชีวิตของพวกคุณนะครับก้านเดิม300ถึง600อ่ะก้าน forged คุณซื้อ 1,800 อ่ะไม่พังแน่นอน ไอ้เหี้ยแชมป์ครับคนดูผมอยากแดกมันอยู่ไอ้เหี้ยมันงามหน่อยไงไอ้เหี้ยทำทรงแอคแรงไงผมจะแดกแม่งด้วยเนี่ยฝั่งโน้นเอากูได้นะ <laughs> ครับเห็นเป็นเวฟร้อยอย่างงี้เที่ยวมาดันนะฮาจักเลยนะ เดี๋ยวมานะครับคนดูอยากรู้อะไรก็ถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมมีอะไรผมว่าทำคลิปตอบหรือบอกได้ครับเพราะช่วงนี้ผมเริ่มว่างแล้ว แล้วก็รถแข่งผมก็ไม่ค่อยได้โฟกัสมาได้ก่อนแล้วนะครับเพราะว่าทำรถแข่งแม่งหนึ่ง แดกเงิน ถ้าไม่ใช่เงินมึงก็ดีไปแต่ถ้าเป็นเงินมึงนะแม่งแดกเงินมึงชิบหายเลย สองแดกเวลาแดกเวลาคือไม่ต้องทำหาอะไรอะไรแต่รถแข่ง สามแดกชีวิตมึงมึงก็จะไม่มีเวลาอยู่กับลูกกับครอบครัวถึงวันหยุดมึงก็ต้องไปแข่งรถผมก็เลยโฟกัสมันน้อยหน่อยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันมากเพราะสุดท้ายแล้วการแข่งขันจะแพ้จะชนะมึงก็ดีใจกันแค่สนามนั้นผ่านมาอาทิตย์หนึ่งมันก็เป็นเรื่องอื่นมันก็แข่งกันใหม่อีกแล้วนะสนามมันเยอะทุกวันนี้มันไม่ได้จัดแข่งแบบไอหาปีหนึ่งจัดแข่ง2สนามกลางปีกับสิ้นปีจบอย่างนี้มันมีที่ไหนอะมันไม่มีไอ้เหี้ยแข่งทั้งปีแข่งทีแม่งเดือนหนึ่งแข่งทีเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะเดี๋ยวโอ้สลับกันไปมั่วซั่วหมด นะมันแบบว่าส่วนตัวผมอะถึงผมจะเป็นเด็กแต่ผมไม่ได้บูลลี่สนามนะ ผมแค่มองว่ามันแดกเวลาแดกเงินแดกทุกอย่างอะถ้าส่วนตัวผมอยากแข่งแบบไอ้เหี้ยเก็บดีๆรอดีๆแล้วใส่กันทีเดียวไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนตอนนี้ผมรองานสิ้นปีผมก็วิ่งแค่งานสิ้นปีทีเดียวเลย final class อ่ะก็รวมทุกอย่างแล้วมาใส่กันทีเดียวเลยแพ้ชนะก็ว่ากันไปนะครับส่วนตัวของผมน้องๆก็ติดตามผมมาก็จะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมสร้างด้วยมือผมเองหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแข้ง billet ผมก็เขียนไฟเองทำ CAD เองทำ cam เอง CAD CAM เอง ปูผิว surface เองหมดสแกน 3D ผมทำเองหมดนะฮะ แล้วไหนจะเป็นลูกทรงลูกสูบพวกอะไรเงี้ย วาล์วฝาจนฝาสูบฝาสูบที่ผมใช้ในรถแข่งทุกคันขึ้นจากบ้านผมหมดนะ พวกเปลี่ยนไกด์วาล์วเปลี่ยนบ่าวาล์วเปลี่ยนใบวาล์วอะไรเงี้ยนะก็ทำเองหมดนะครับแต่ใครอยากรู้ว่ามันทำไงก็ถามได้นะคนไม่ถามผมก็ไม่ได้บอกนะเพราะว่าบางทีเหมือนเขาไม่ได้อยากรู้ผมก็ไม่รู้จะบอกทำไมนะครับเวลาเราจะพูดอะไรให้ใครฟังแล้วเขาไม่ได้อยากฟังคุณก็ไม่อยากพูดหรอกนะแต่ถ้าอยากรู้อยากอะไรเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะคอมเมนต์ได้เลยผมเห็นคอมเมนต์เดียวผมก็ทำให้ดูแล้ว สบายๆแบบสมมติว่ารถวาล์วคดจะเปลี่ยนวาล์วทำยังไงเปลี่ยนวาล์วเสร็จปั๊บหน้าวาล์วไม่สัมผัสต้องทำยังไงแก้ไขเบื้องต้นงบประหยัดอะไรยังไงถ้ามันทำไม่ได้ก็ต้องทำไงต่ออะไรเงี้ยผมบอกได้หมดเลยเรื่องฝาสูบเนี่ยผมโคตรชำนาญเลยผมเนี่ยเก่งฝาสูบผมกล้าพูดเลย เรื่อง port โฟทรง port ทรงอะไรยังไงอะไรเงี้ยผมลงทุนไปเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ใกล้ถึงวันที่จะย้ายโรงงานมาอยู่ที่บ้านเราแล้วใกล้ถึงวันที่ผมจะได้ทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วว่าสุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดียังไงสิ่งที่ผมซื้อมาอยากจะลงทุนทำให้ทุกคนได้รู้ในเรื่องของ port ในเรื่องของฝาสูบในเรื่องของเครื่องยนต์4จังหวะเนี่ยผมจะได้พูดทีเดียวผมว่าปีไม่น่านานเกินรอปีหน้าผมว่าน่าจะได้ทำนะครับไม่มีอะไรมากก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ ไอเจมตามไม่ทันไอ้เหี้ย ลีด60ตาม574วางไม่ทัน ไอ้เหี้ยซ้อนสองทั้งคู่แต่ว่ารถเขาน้ำหนักเยอะกว่านะเพราะว่าผัวเนี่ยน่าจะหนักประมาณ80เมียน่าจะหนักประมาณ65กูบูลลี่น้องหรือเปล่าไม่รู้นะก็แต่รถเรานะพี่หนัก70พี่เกดหนักประมาณ6 55ก็ไม่ได้แอคอะไรนะก็แดกดูนะดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า
แถมเว็บไลน์พี่ยังเป็นทรงแชมป์ปะต่อไอ้เหี้ยแล้วใครจะเถียงว่าแล้วกูแรงหรือไม่แรงวะเจอสอจอแล้วพวกมึงก็ต้องมาวัดถ้าเกิดว่าเงินมึงยังไม่พอแล้วพี่พร้อมที่จะให้อาดูจากพี่ก็มีแต่ได้เลยก็ได้ถ้าเกิดว่าน้องนักข่าวเหลือแล้วพี่ก็พร้อมจะจัดให้ว่ากิจการพี่มาดีว่าไอ้น้องงานลกพี่มาแรงจนมาเลี้ยงปากท้องอะเห็นมัน